จัดฟันกับ Dental Image ไม่ต้องจ่ายเป็นก้อน โปรโมชั่นสุดพิเศษ ผ่อนชำระเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่งวดแรกไปจนครบ ยี่สิบสี่ งวด จ่ายครบแล้วถ้ายังจัดฟันไม่เสร็จสามารถจัดต่อได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แถมรับฟรีรีเทนเนอร์แบบใสหนึ่งคู่มูลค่า หกพัน บาท แต่ความปังยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีของสัมมนาคุณอีกหลายรายการ เริ่มตั้งแต่ ฟรีค่าปรึกษาและวางแผนการรักษาโดยทันตแพทย์เฉพาะทาง ฟรีถ่ายรูปและวิเคราะห์โครงสร้างใบหน้า ฟรีค่า X-ray ตลอดการรักษา ฟรีค่าพิมพ์โมเดลฟัน ฟรีค่าถอดเครื่องมือหลังจากจัดฟันเสร็จ ฟรีค่าติดอุปกรณ์หลุด สาม ตัวแรก ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเคลียร์ช่องปาก และมีคุณหมอเฉพาะทางดูแลตลอดการรักษา พร้อมทั้งวัสดุและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ในเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัย มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะทางคลินิกของเรามีระบบการฆ่าเชื้อที่ได้รับมาตรฐาน มีการฉายแสง ยู วี ซี สามารถฆ่าเชื้อได้ในอากาศ พื้นผิว และวัตถุ ช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตามบริเวณจุดต่างๆ ค่ะ และที่สำคัญที่สุด คลินิกของเรามีให้บริการทั้งหมด ห้า สาขาทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ จัดฟันที่ Dental Image ฟันสวย ยิ้มมั่นใจ ไม่จุกจิก จบครบในที่เดียว